สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire EP ที่ 37 แล้วนะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดู skin ชุดใหม่นะทุกคน ชุดใหม่เนี่ยทุกคนแต่ไม่ใช่ชุดสายเติมนะคือชุดในเนี่ยกิจกรรมใหม่นะ กิจกรรม FFWS เนี่ย เดี๋ยวมีชุดเนี่ย ชุดอะไรนะ ไอเซตนี้มันมีชื่อว่า Dapper Fantasy นะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะแป๊บหนึ่ง นี่เลยนะทุกคนเซตนี้เลยนะทุกคน เนี่ยชุดนี้ก็ดูโอเคอยู่นะทุกคนก็ไม่ได้แย่นะซ่อนเกาะด้วยอ๋อมาซ่อนเกาะอยู่แล้วแหละ นึกว่าซ่อนกระเป๋า เนี่ยถ้าซ่อนกระเป๋านี่คือ skin ดีเลยนะแต่อันนี้ก็ซ่อน เกราะก็ โอเคแล้วกันนะ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนคืออันนี้เป็น skin สายตาไม่ใช่ skin ตาเฉยๆนะทุกคน ส่วนอันนี้อะไรอ๋อผักเขียว ไป เสียงอื่นเข้าขออภัยนะทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปเล่นปืนซองยาวด้วยนะทุกคนคือผมเคยพาทุกคนมารีวิวแล้วใช่ไหมทุกคนแต่ผมยังไม่เคยพามาใช้ให้ดูเลยนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคน มาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน4-4แล้วนะมา วันนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นปืน ซองยาวนะทุกคน แต่อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องการลงคลิปของผมก่อนนะคือแป๊บนึง ก่อนที่จะลงคลิป จัดการตัวนี้ก่อน สแนปด้วยไม่สแนป แม่มันฉลาดจังว่า สวย ก็คือคลิป short ของผมเนี่ยคือจะลงทุกวันในวันธรรมดานะทุกคน
First blood.
ส่วนคลิปยาวเนี่ยก็คือจะลงแค่ในวันเสาร์อาทิตย์นะวันละคลิปนะทุกคน มาไม่พูดมาก สวย อุ้ย อะไรครับเนี่ยผมติดเล่นไปหน่อยวะ ไม่หน่อยอ่ะผมติดเล่นเยอะไปหน่อย จัดการเร็วๆดิตายวง อุตส่าห์ได้คาตานะสวย
Double kill.
ผมติดเล่นเยอะไปหน่อยวะ แม่ นี่ก็จะเล่นคาตานะได้เล่นลูกปืนเลย มา ซองยาว ซองยาวเนี่ยคือผมแค่ ได้แค่ไอ้นี่ใช่ไหมได้แค่เคยแบบไอ้นี่ให้ดูอ่ะคือแค่แบบรีวิวให้ดูแต่ยังไม่เคยเล่นจริงให้ดูนะทุกคน อะไรเนี่ยเพื่อนโอ้ ก็ขำแบบแอคอะไรของเขาครับเนี่ยแหนงแดง ไม่ต้องแอคหรอกไปเลย แอคทำไมเนี่ย ไป อันนี้ก็คือซองยาวขั้นหนึ่งขั้นเดิม อุ้ยมาละ ดาวหนึ่ง ดาวสองสวยเลยเพื่อน ไป วันนั้นก็สุดท้าย โอ้ย เพื่อนขอคิวบ้างทีเดี๋ยวก็ไม่ได้เอ็มหรอกโอ้โห แม่ เพื่อนนี่แย่งอย่างเดียวเลย จะเอาเอ็มซะหน่อยไม่ต้องเอาละเอ็ม วันนี้เจอแต่เพื่อนตึงๆนะ แต่ดูดิแรงแดงทั้งคู่เลย ซองยาวผมยังไม่ได้ลองเลย ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยบอกตรงๆ ได้แค่เขาแบกนะ แบกทีหลังหักอ่ะ เนี่ยทุกคน เฮ้ยชักแม็ก
First blood.
โอเค ผมว่าตานี้ผมไม่ได้เอ็ม เพื่อนเรามันเอาเรื่อง ดันเลยเพื่อน
Double kill.
สวย แต่แบบชิวๆมาทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้เอ็มแน่นอนทุกคน ไป วันนี้อาจจะดูรีบๆหน่อยอีกแล้วนะทุกคนขออภัยจริง เวลาที่ผมมีให้อัดคลิปเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ก็ถ้าแบบดูรีบหน่อยขออภัยจริงนะทุกคน ไป ด่วนๆเลยถ้าตอนนี้ผมเก็บ4ผมเอ็มอ่ะ แต่ถ้าไม่เก็บ4ไม่เอ็มเพื่อนเรามันตึงด้วย แรงแดง แม่งเมาค้าง โอ้โหเพื่อน
First blood.
เอาเรื่องจัดเลยว่ะเพื่อนเรา ข้างบนเลยเหรอ ไป ดันเลย
ช่วยด้วย
ล่วง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
สวย เป็นไงกันบ้างครับทุกคน แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมขอพาไปดูอะไรบางอย่างนะคือเดี๋ยวผมก็จะพามาพรีวิวคลิปหน้านะทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิว นี่ ผมได้ครบแล้วใช่ไหม ต่อไปกดรับรางวัล นี่ตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะทุกคน เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวทุกคนได้เห็นแน่นอนนะตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อก่อนละกันนะว่าอะไรดี EVE แล้วกันนะทุกคน ตั้งมั่วๆเนี่ยแหละทุกคน มา อย่างต่อไปนะ นี่ใส่ skin ได้ด้วย อย่างต่อไปที่ทำอัปเกรด อัปได้แบบรัวๆแหละทุกคน เพราะว่าเรามีอาหารสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยแล้วไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะ มาเอาตัวนี้ไปแทนนะทุกคน นี่ได้ skin นี้ด้วย แต่เดี๋ยวขอเอา skin ใหม่กันละกันนะทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวทุกคนได้เห็นตัวละครนี้แน่นอนนะทุกคน แต่คลิปนี้นะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ